อารมณ์เสียใส่หรือใส่อารมณ์กับใครสักคน ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เราจะพูดว่า take it out on someone. Take it out on someone. เริ่มด้วยประโยคง่ายๆ Don't take it out on me. Don't take it out on me. อย่ามาอารมณ์เสียใส่ฉัน หรืออย่ามาลองที่ฉันนะ ตัวอย่างที่สอง Barry took his frustration out on his girlfriend. Barry took his frustration out on his girlfriend. Barry เอาความหงุดหงิดไปลงที่แฟนของเขา ในประโยคนี้เราเปลี่ยนคำว่า take เป็น took เพราะเป็น past tense แล้วก็เราเปลี่ยนคำว่า it เป็น frustration ซึ่งคำว่า frustration แปลว่าความหงุดหงิด หรือตัวอย่างที่สาม I know you've had a bad week, but there's no need to take it out on me. I know you've had a bad week, but there's no need to take it out on me. ฉันรู้ว่าอาทิตย์นี้คุณเจอแต่เรื่องแย่ๆ แต่ไม่เห็นจะต้องมาอารมณ์เสียใส่ฉันเลย สรุปว่าถ้าเราอยากจะพูดว่า อย่ามาอารมณ์เสียใส่ฉันนะ เราควรจะพูดว่า A don't take it out on me หรือ B don't take it off on me. Comment down below.